ลุงใบสู้กับหมอผีนะครับพี่
เออ วิชาเองมีแค่นี้ละถ้ามีแค่นี้ก็สูงสู่ข้าไม่ได้หรอก อ้าว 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 อ้าวจงไปพูดไปเกิดซะ อย่าได้มารังควานชาวบ้านเขาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับผมได้กลับเข้ามาอยู่ในป่าอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมา เช็คดูเห็ดนะ เพราะว่า จะออกพรรษานะครับ เห็ดโคนเนี่ยจะเริ่มขึ้น ชุดนี้นะต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้าขึ้นเนี่ยขึ้นเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ผมได้มาคนเดียว แล้วก็จะมาเช็ค บริเวณหลุมเก่าที่ผมเนี่ยเคยเจอนะครับพี่ นะก็ต้องบอกพี่เสียนะครับว่าที่นี่เนี่ย ยุงเยอะมากๆนะครับ ก็บางคนก็มาหาหน่อไม้กันนะครับพี่ นะมาหาหน่อไม้อีกอย่าง แมงวันป่าเนี่ยเยอะมากๆเลยนะไอ้แมลงที่มันชอบ ตามลูกตานะครับ ตอมลูกตานะพี่นะ ก็ป่าที่นี่อบอ้าวแล้วก็ เย็นด้วยนะครับผม ครับพื้นดินเนี่ยก็ นี่ทุกคนก็จะชื้นๆนะครับชื้นเลยแหละพี่ นะก็ผมบอกเลยนะว่าถ้าเห็ดขึ้นขึ้นเยอะมากๆนะครับเราเนี่ยต้องระวัง แตนนะเพราะว่าแถวนี้เนี่ยแตนมีเยอะมากเลยนะครับ ก็โอเคทุกคนไม่รู้ว่า เห็ดที่ผมจะมาดูเนี่ยจะขึ้นหรือเปล่านะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับพี่ๆไปเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆก็ตรงนี้เนี่ย เป็นหลุมเก่านะครับ เดี๋ยวลองคุยดู เพราะว่าหลุมตรงนี้เนี่ยผมเคยมาขุดปีที่แล้ว ขึ้นเยอะมากๆ ถ้ามันขึ้นน่ะเราต้องเจอแบบ หัวเห็ดนะพี่โอ้โหดูดิน ดินคือแบบดีมากๆเลยพี่ นะมันขึ้นแบบทั่วเลยนะ ขึ้นเยอะมากๆเลย แสดงว่ายังไม่ขึ้นหรอก แต่บางจุดก็อาจจะขึ้น นะครับ แต่จุดนี้ไม่ขึ้น มีหลายจุดพี่ผมจะเดินไปดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็แดดเปิดแบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าเห็ดขึ้นไวมากเมื่อวานนี้ฝนตก นะครับ ผมจะไปเดินดูฝั่งนู้น โอ้ยทุกคนครับ ผมมีอะไรจะให้ดูนะผมจะไม่เข้าไปใกล้นะครับพี่ เจอไหม นี่คือรังแตนนะครับทุกคน โหรังเบ้อเริ่มเลยอ่ะ อันตรายมากเลยนะตรงนี้ มันขึ้นตรงนี้นะเห็ดโคนแต่ว่ามันมีแตน ผม จะไม่เข้าไปนะ เราต้องสังเกตดูดีๆเลยนะครับพี่ รังแตนเนี่ยผมบอกเลยแตนเหลืองเนี่ย ค่อนข้างที่จะดุแล้วก็กัดแล้วเจ็บ บางตัวก็กัดเลือดไหลนะครับ นี่เลยนะเข้าป่าแบบนี้เราต้องระวัง เป็นอันดับแรก นะครับพี่ เอาเฮ้ย พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม ทุกคน ตอนนี้นะครับ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เสียงไม้หักนะครับพี่ดังมาแกรกๆ ไม่รู้ว่าในกล้องเยอะหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่านะนั่น แล้วก็ที่นี่ ยุงเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ขนาดยากันยุงยังเอาไม่อยู่อะ พี เอฟ ซี นะ ใครครับ อาจจะเป็นพวกสัตว์ป่า ลงมาหาของกินนะพี่นะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย หน่อไม้นะขึ้นเยอะมากๆนะครับอาจจะมากินหน่อไม้ เราต้องระวังหมูป่ากับหมีเพราะว่า ชอบกินพวกหน่อไม้มากๆนะครับ นะ โอเคครับพี่ เดี๋ยว เราก็จะเดิน ดูต่อ นะครับตรงนี้ผมจะไม่เข้าไปดูเพราะมีรังแตน นะครับ ไป อากาศดีนะพี่นะ อากาศค่อนข้างที่จะดีเลยอะ อืม เหมือนจะเป็นรูแย้เก่านะพี่ มีหอยด้วย โอ้อากาศแบบอบอ้าวมาก เดี๋ยวเราเดิน ต่อนะครับ อืมทุกคนเห็ดนี้น่าจะกินได้ นี่นะครับ เหมือนจะกินได้นะผมเคยเจอแม่ผมกินอยู่ไม่รู้ว่าเป็น พันธุ์เดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินกับน้ำพริกของพี่วิชัยนะครับ เราต้องต้มก่อนนะพี่ นี่ เพราะว่าปลาแบบนี้มีเยอะ ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับนี่ อร่อยด้วยนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวหาต่อ นะครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะถ้าไม่เจอก็พอเท่าที่กิน แล้วก็ตรงนี้ก็มีคนมาคุยเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามาคุยอะไรนะน่าจะเป็นมาคุยเห็ด มาดูเห็ดอะพี่ เพราะตรงนี้ดูแล้วน่าจะเป็นหลุมเก่า นะครับ ไปทุกคน โอ้โหทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับขึ้นเยอะมากนี่ ฝั่งนู้นก็มีนะครับพี่ เห็ดโคนก็ไม่เจอเลยนะ ผมไล่เช็คดูหลุมเก่าหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปอีกทางหนึ่งนะ ทางนี้มันลึกมาก แต่ว่าผมดูพื้นดินเนี่ย ค่อนข้างที่จะชื้นดีเลยนะครับพี่ ดูดิ ตรงนี้ก็เป็นหลุมเก่านะ เนี่ยถ้าดินแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า ขุดเห็ดง่ายมาก นะครับแต่ว่าเราต้องรอ ออกพรรษานี้นะ ก็วันนี้ลองมาเช็คดูเฉยๆนะครับพี่ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นถือว่าเราก็ได้มาสำรวจป่าเดินป่าออกกำลังกาย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าไผ่หนามนะพี่ เป็นไผ่หนามนะครับผม อุ้ยต้นอะไรไม่รู้นะทุกคนดูดิ อืม คืออะไรไม่รู้นะ มันคล้ายๆกับ มันอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่กลิ่นจะออกแบบ เหม็นๆหน่อยนะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นต้นของมัน น่าจะเป็นมันเปล่าไม่รู้นะ แต่ดูแล้วแบบแปลกลูกตามากนะครับ แปลกมาก พื้นป่าแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตราย แล้วก็น่ากลัวนะครับพี่ เพราะว่าดูแล้วแบบคล้ายๆกับพวกป่าดิบชื้นป่าลึกนะครับ ไปเดินทางต่อทุกคน เดี๋ยวไปดูอีกรูปหนึ่งนะ ระหว่างทางผมมาเจอกับขนนกนะพี่ เฮ้ย ทุกคนครับเสียงอะไรไม่รู้นะพี่ ดังมาจากไหนวะ พี่พี เอฟ ซี ได้ยินไหม เหมือนมีคน ทะเลาะกันนะพี่ เสียงทะเลาะวิวาทกัน เฮ้ย พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนครับ ตอนนี้ ผมเจอใครทะเลาะกันไม่รู้นะพี่นะ ผมจะนั่งดูเงียบๆนะครับพี่ นู่นนะพี่นะเจอไหม
แน่จริงก็มาสู้กันสิ เออ
เฮ้ย ทุกคนครับ ลุงใบสู้กับหมอผีนะครับพี่ ทุกคนเจอไหม
ว้า เออวิชาเองมีแค่นี้ละ
ไม่เจอดีนี่
ถ้ามีแค่นี้ก็สูงสู่ข้าไม่ได้หรอก
แม่มองว่าดี
มาเจอวิธีของข้าบ้างสิ
มองมา
อ้าว เออทำชั่วกับคนไว้เยอะแก
โอ้ทุกคน
ไปตายซะ
ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้นะพี่
ไปชดใช้เวรกรรมที่แกทำไว้ อ่า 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 อ่า
มึงยังเข้ามา
เออ เอ็งไม่ยอมใช่ไหม อืมได้เจอดีแน่ อืม อืม
โอ้พี่พี เอฟ ซี เมื่อกี้ เดือดมากพี่ ผมจะซุ่มดูนะว่าใครอยู่ใครจะไป
ฮ่า ฮ่า มีดีแค่นี้นะ สู้อะไรข้าไม่ได้หรอก นี่คือ เมล็ดงาที่ข้าปลุกเสกไว้
ไม่ยอมแล้ว
เอาไป เออจงไปผุดไปเกิดซะ อย่าได้มารังควานชาวบ้านเขานะ เออ ไปนะ วันนี้ข้าไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับ ไปนู่นแล้วนะพี่ มันขึ้นไปตรงนู้นแล้วนะครับ ได้ยินไหม ไปนู่นแล้วนะครับ อ๋อทุกคนครับ เหมือนไอ้หมอผีมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันมีสายสิญจน์เนี่ยล้อมรอบด้วยนะครับพี่ เมื่อกี้เป็นลุงใบสู้กับหมอผีนะครับ เดือดมากเมื่อกี้ หายไปไหนแล้วอะ นี่นะทุกคน มันทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ลุงบายน่าจะเจอ แล้วก็มาไล่นะครับพี่ ลุงบายลากเข้าไปในป่าแล้วนะ ผมจำได้นะ เป็นลุงบายนะครับพี่ หายไปไหนแล้ววะ ผมได้กลิ่นอะไรไม่รู้นะครับ เหม็นมากพี่ หายไปไหนไม่รู้นะทุกคน เฮ้ย ผมไม่คิดเลยนะว่า ผม จะมาเจออะไรแบบนี้นะครับ เจอ ลุงบายเนี่ยสู้กับหมอผีนะครับ ที่แรกอะผมเดินดูดีๆแล้วก็ได้ยินเสียงนะครับพี่ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนสู้กัน แบบทะเลาะวิวาทกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นั่งซุ่มดูตรงนี้นะครับพี่ว่าผมจะเจอลุงบายกลับมานี่หรือเปล่านะครับ ทุกคนเมื่อกี้นะครับผมเนี่ย ได้ยินเสียง เหมือน เฮ้ย โหลมมาแรงมาก ผมไม่รู้นะว่า เมื่อกี้ เขาสู้กันแบบดูเดือดมากทุกคน แต่ว่าหมอผีอ่ะไม่สามารถทำอะไรลุงใบได้นะครับเพราะว่าลุงใบเนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดานะพี่นะ ลุงใบเป็นคนเมืองลับแลแล้วก็มีวิชามากกว่าพวกหมอผีชั่วนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าจะเดินลงไปตามดูนะ ว่า ผมจะเจอหรือเปล่าไม่รู้ว่า ลุงใบพาไปไหนแล้วนะครับ ผมเจอ เขาขึ้นไปด้านบนนู่นนะพี่ ผมเดินนี่ผมต้องระวังมากผมกลัวแบบเจอรังแตนมากเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่รังแตนเยอะ มีพิธีหอยหมอผีชั่วนะครับ ผมเจอเดินไปข้างบนเดี๋ยวผมจะลองตามไปดูนะครับพี่ ไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะครับ คุยน้ำ รกมากทุกคนผมเจอ ลุงใบกับหมอผีเดินมาทางนี้นะครับ ผมยังไม่ทันทักทายลุงใบเลย ลุง ลุงใบครับ ไม่รู้ว่าลุง ไปไหนแล้วนะพี่ ผมว่าเดี๋ยวผมจะออกจากที่นี่เลยดีกว่าทุกคน ก็ผมได้เดินเช็คดูเห็ดแล้วนะครับ ก็ ไม่เจอนะพี่ยังไม่ขึ้นนะ โอ้โหน้ำ ก็ เมื่อกี้ทุกคน แบบดูเดือดมากนะครับลุงใบสู้กับหมอผีนะครับพี่ ก็หมอผีเนี่ยผมบอกนะว่าสู้ลุงใบไม่ได้ นะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับทุกคน นะ ก็ลุงใบเข้าไปด้านในป่าแล้วนะผมก็เดินตามไปผมก็ไม่เจอนะครับ อืม ก็โอเคทุกคนครับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบกลับนะครับเพราะว่าฝนจะตกละ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยดีกว่าไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับ